รู้หรือไม่ กาแฟดำกับอเมริกาโน่ต่างกันอย่างไร ทั้งที่หน้าตาก็คล้ายกัน มองเผินๆแทบแยกไม่ออก วันนี้สนุกจะมาไขข้อข้องใจให้ฟังค่ะ กาแฟดำและอเมริกาโน่คงเป็นเครื่องดื่มที่ใครๆต่างรู้จักกันดี เพราะมีขายอยู่ทั่วไป และเป็นเมนูพื้นฐานของกาแฟ แต่ก็มีบางคนที่เผลอคิดว่าทั้งสองอย่างนี้เป็นเมนูเดียวกัน เพราะเป็นกาแฟที่ไม่ใส่ทั้งนมและน้ำตาล ทำให้มีรสชาติเข้มข้นเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วทั้งสองอย่างนี้ต่างมีความแตกต่างที่สำคัญอยู่ โดยกาแฟดำจะชงผ่านเครื่องชงกาแฟ และค่อยๆเทน้ำร้อนให้ไหลผ่านเมล็ดกาแฟบดหยาบ ทำให้ได้กาแฟที่มีกลิ่นหอมละมุน รสชาติเข้มข้น ส่วนอเมริกาโน่นั้นจะมีความพิเศษกว่า เพราะจะชงโดยการใช้เอสเปรสโซ่หนึ่งช็อต ที่ใช้เมล็ดคั่วเข้มมาเจือจางด้วยความร้อน ทำให้ได้กาแฟที่มีความเข้มข้นที่น้อยกว่ากาแฟดำทั่วไป มีกลิ่นหอมละมุน รสชาติหวานปลายนิดๆ เหมาะกับคอกาแฟที่ยังไม่คุ้นชินกับกาแฟดำที่รสชาติเข้มข้นนั่นเอง ดังนั้นจะสรุปได้ว่า กาแฟดำกับอเมริกาโน่จริงๆแล้วเป็นกาแฟดำเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ความเข้มข้นของรสชาติ โดยกาแฟดำจะมีรสชาติเข้มข้น ส่วนอเมริกาโน่จะมีรสชาติที่เจือจางกว่า เนื่องจากใช้วิธีการชงที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ